ครับก็สวัสดีครับสำหรับในวันนี้เราจะมา เรียนรู้วิธีการทำแอปเพื่อขายกาแฟด้วยตัวของเราเองนะครับ ก่อนอื่นให้เรามาที่ตัว Google Drive ของเรานะครับ ก็มาที่คลิกที่ใหม่นะครับ แล้วก็คลิกที่โฟลเดอร์ใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับเป็น Coffee Post นะครับ แล้วก็เป็น 2023 นะครับ แล้วก็เป็น โอเคนะครับ Coffee 3เป็น V1 แล้วกันนะครับ Coffee Post 2023 V1 นะครับ แล้วก็คลิกปุ่มสร้างนะครับ เราก็จะได้เข้าไปในโฟลเดอร์ Coffee Post 2023 V1 นะครับ คลิกที่ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่ Google Sheet นะครับ ตรงนี้ก็ Untitled เราก็เปลี่ยนชื่อมานิดนึงนะครับ ก็เป็น Coffee Post 2023 นะครับ V1 แบบนี้นะครับ Enter มานะครับ ตรงนี้เราจะใส่คำว่า ID เข้าไปนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็น product นะครับ product name นะครับ ชีตตรงนี้เราแก้ไขชื่อให้เป็น product นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราเพิ่มตรง add sheet ขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับ ตรงนี้เราก็เป็น ID เหมือนกันนะครับ ID จากนั้นคอลัมน์ B จะเป็น category นะครับ category แบบนี้นะครับ หรือว่าหมวดหมู่นะครับ แล้วก็จะเป็น name นะครับ ชื่อของสินค้า เพิ่ม sub category เข้ามาอีกหนึ่งหมวดหมู่รองนะครับ Unit price หรือว่าราคาต่อหน่วยสินค้านะครับ เพิ่มโฟโต้ด้วยนะครับ ก็คือเก็บรูปภาพของสินค้านะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็น QTY นะครับ หรือว่าจำนวนของสินค้านะครับ ในส่วนนี้อาจจะ ไม่ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ ลบออกไปนะครับ มันจะได้เหลือใช้แค่นี้นะครับ 7 คอลัมน์นะครับ ส่วน Product ก็ใช้แค่ 2 คอลัมน์นะครับ AB นะครับ โอเค เราก็ได้ 2 ตารางนะครับ หรือว่า 2 table ตามนี้ จากนั้นให้เรามาที่ตัว AppSheet นะครับ แล้วก็มาที่ Create นะครับ แล้วก็เลือกแอป ตรงก้อนเมฆนี่ครับ Start with existing data นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็เป็น Coffee Post นะครับ 2023 นะครับ P1 แล้วเดี๋ยวคลิกไปที่ Choose your data นะครับ แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับ Post 2023 แล้วก็เข้าไปที่ Google Sheet นะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ อาจจะดูที่ตัว UX นะครับว่า AppSheet มันสร้างมุมมองอะไรให้ ก็มี Product เข้ามานะครับในส่วนนี้นะครับ ก่อนอื่นให้เรามาคลิกที่แท็บ Data ก่อนนะครับ ก็จะมี ID นะครับ ก็กำหนดให้เป็นคีย์หลักนะครับ คีย์หลักตรงนี้ค่าเริ่มต้นของมันให้ดูว่า initial value ให้เป็น unique ID นะครับ หรือเป็นค่าที่ห้ามซ้ำนะครับ แล้วก็เป็น require นะครับ ส่วนคอลัมน์ที่ 2 ก็คือ product name ก็เป็น name นะครับ มันขึ้นมาให้เป็น name แล้วก็ไม่ต้องใส่สูตรใส่อะไรนะครับ ก็ตามนี้ โอเค ต่อไปเรามาบวกเพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือแอปอีกตารางหนึ่งก็คือเรา อันนี้น่าจะมีข้อผิดพลาดไหม ตรงนี้ขออนุญาตแก้ไขนิดนึงนะ อันนี้ผมจะเปลี่ยนชื่อให้เป็นตัว item นะครับ โอเค เปลี่ยนเป็นชื่อ item ตรงนี้อาจจะต้อง add เข้ามาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ Google Sheet โอเค โอเค เราก็ได้ item เข้ามา เราคลิกเข้าไปดูเพื่อมาดูที่ Data Type นะครับ Row Number ID ID ให้เป็น text นะครับ text แล้วก็เป็นคีย์หลักด้วยนะครับ อันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ เช็คนิดหนึ่ง แล้วก็เป็นค่าเริ่มต้นเป็น unique นะครับ หรือว่าห้ามซ้ำนะครับ ประมาณนี้ หมวดหมู่ category นะครับ ให้เราเลือกเป็น enum นะครับ ในส่วนของตัว enum เราเข้าไปเพิ่ม value นะครับ ว่าจะเป็นอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นกาแฟนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกชา เป็น โซดานะครับแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นพวกหมวดหมู่ของนมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้ เลือกตัวนี้เป็น drop down ครับ แล้วก็คลิก done ไป Sub category ก็คลิกเข้าไปแล้วก็เลือก type ให้เป็น enum เหมือนกันนะครับ แล้วก็ add value ก็จะเป็นกาแฟร้อนอย่างนี้นะครับ ร้อนและก็กาแฟเย็นนะครับ หรือว่าเป็นพวกชาปั่นอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นปั่นด้วยนะครับโอเค คลิก done ไป ตรง unit price นะครับ ราคาต่อหน่วยในส่วนนี้ก็ เดี๋ยวเรา ค่อยมาดูนะครับว่าจะ เพิ่มเติมได้ยังไงนะครับ ราคาต่อหน่วยนะครับ ก็ตามนี้ โอเค unit price เราเลือกเป็น price ตามนี้นะครับ แล้วก็ photo ก็มันก็ขึ้นให้ image QTY ก็เป็น number นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัว table ที่ชื่อว่า item นะครับ ก็ save ไป ทีนี้ในตัวของ QTY นี่ครับ เราจะปิดค่าการมองเห็นของมันนะครับ ให้เราคลิกมาที่ show นะครับ ตรงคำว่า show ตรงนี้คลิกไปที่รูปตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใช้พิมพ์คำสั่ง context นะครับ แล้วก็เป็น double quote นะครับแล้วก็เครื่องหมายคำพูด แล้วก็พิมพ์คำว่า u type นี่ครับ double quote แล้วก็ form นะครับ โอเค ถ้ามันขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าถูกต้องนะครับ คลิก save ไป แล้วก็คลิก done ไปนะครับตัวนี้ แล้วก็คลิกปุ่ม save ไปอีกทีหนึ่งครับ ให้เรากลับมาที่ตัว Product นะครับ ตรงนี้นะครับ มาที่ UX นะครับ มุมมองตอนนี้จะมี Product กับมี Item 2 อันนะครับ ก่อนอื่นให้เรามาเพิ่มที่ Product ก่อนนะครับ Product ก็จะขึ้น ID ให้เราตามนี้นะครับ เราก็ Product ตัวนี้มันยังเป็นค่าว่างอยู่นะครับ ID ก็ว่าง Product Name ก็ว่าง ก็เราก็จะมาเพิ่มข้อมูลเข้าไปเป็น ชนิดของกาแฟ เช่นคำว่า Espresso นี้นะครับ ชื่อของ เมนูนะครับ Espresso นะครับ ก็คลิกเซฟไป ว่าจะเป็น คาปูชิโน่อย่างนี้นะครับ เซฟ หรือว่าเป็น ชาเขียวอย่างนี้นะครับ แบบนี้ โอเคสมมติว่าเราเพิ่มเข้าไปแค่สัก 2-3 รายการนะครับ ต่อไปในตัว view ที่เป็น item นะครับ เราก็ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขอกลับมาที่ตัวแท็บ Data ก่อนนะครับ ให้เรามาที่ตัว Item นะครับ แล้วตรงชื่อ Name ตัวนี้ครับ ให้เรา คลิกรูปดินสอเข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก Name ตัวนี้ให้เป็น Reference นะครับ หรือว่าค่าอ้างอิงนะครับ อ้างอิงเราจะอ้างอิงจากตัว Table นะครับ แบบนี้ แล้วก็คลิกปุ่ม Save ไปนะครับ อันนี้เราเพิ่มเข้ามานะครับ ก็ ID ของ Product นะครับ ก็มีตามนี้ตามนี้ตามนี้ แต่ตัว Item ที่จะเอาไปเลือกว่ามีรายละเอียดว่าเป็นหมวดหมู่อะไรหรือว่าอะไรเงี้ย เรายังไม่ได้เพิ่มนะครับ เราก็มาเพิ่มตรง Item นะ เพิ่มเข้าไปก็ Category เราเลือกก่อนว่าเป็นกาแฟนะครับ กาแฟเอสเปรสโซ่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ Sub Category เป็น เอสเปรสโซ่เย็นอย่างนี้นะครับเราก็ราคาต่อหน่วยสมมติว่าเราใส่ไป 35 บาทนะครับ แบบนี้ รูปภาพของสินค้าเราก็เข้าไปเลือกเอานะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ก็ใส่ไปคร่าวๆ อันนี้เราเป็น โอเคจะไม่ตรงเท่าไหร่ครับ เซฟไป เอสเปรสโซ่ต่อไปก็เพิ่มอีกสักเมนูหนึ่งนะครับ หมวดหมู่เป็นชาแล้วกันนะครับ ชื่อของมันก็เป็นชาเขียวแล้วกันนะครับ ชาเขียวเป็นชาเขียวเย็นธรรมดานะครับ ราคา 35 นะครับ รูปภาพก็มาหาที่เราเตรียมไว้นะครับ โอเค ก็คลิกเซฟไป เราก็จะได้ 2 รายการตาม อันนี้ไม่มีชื่อ ก็เดี๋ยว cancel ไปก่อน ชาเขียวก็เป็น โซดา โซดา มะนาวแล้วกัน โอเค โอเคครับ ก็ในส่วนนี้เราก็จะ มาดูว่า UX กำหนดยังไงบ้างนะครับ เราจะมาปรับค่า UX ของแต่ละส่วนก็คือดูที่ตัว Product นะครับ ตรง Product เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนเป็นเมนูนะครับ มันจะได้ไม่โชว์อยู่ตัว primary นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นเมนู พอเมนูแล้ว เราก็ดูว่า sort by product name group ไหมก็อาจจะ group หรือไม่ต้อง group ก็ได้ครับ ก็ปล่อยตามนี้นะครับ Main image เราก็เลือกเป็น R group main image auto assign none primary header เราก็ไม่เลือกอะไรตามนี้นะครับ ก็ show action bar ไหม โอเคครับ ตัวนี้สำหรับ ตัว product เราก็แค่มา กำหนดให้มันเป็นแค่ นะครับ เป็น desk นะครับ หรือว่าแบบโต๊ะนะครับ แล้วก็เป็นเมนูนะครับ ทีนี้เรามาดูตัว item บ้าง item เดิมมันเป็น desk นะครับ แล้วก็เป็น ตำแหน่งอยู่ตรงกลางนะครับ letter อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ เราจะปรับใหม่นะให้เป็น ก็ยังเป็น desk เหมือนเดิมนะครับ item เป็น desk แต่ว่าตัวนี้นะครับจาก position ให้เราเปลี่ยนเป็น ref นะครับ reference แทนนะครับ sort by name จัดกลุ่มเขาตามนี้เลยครับ photo ตรงนี้ primary header เราก็จะเป็น ชื่อนะครับ จากนั้นก็เป็น sub category นะครับ summary column เราเป็น unit price นะครับ โอเค ก็จะขึ้นมาตามนี้ ทีนี้เราเลื่อนมาตรง action bar นะครับ ดินสอหรือว่าพวกนี้เขาเรียก action bar นะครับ เนี่ยถ้าเราปิดไปมันก็จะไม่ขึ้นเนาะถ้าเราเปิดมันก็จะขึ้น แบบนี้เราจะไม่ให้ขึ้นมาตรงนี้จะได้เป็นพื้นที่โล่งๆตามนี้ครับ ก็ปิด Action Bar ตามนี้นะครับ แล้วก็เซฟไป โอเคครับ ก็สำหรับในขั้นตอนแรกนะครับ ของการสร้างแอปพลิเคชันในการที่จะทำแอปขายกาแฟด้วยตัวเองนะครับ ก็จะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามต่อในตอนที่2นะครับ ซึ่งตอนที่ 2 เราก็จะมาพูดถึงขั้นตอนในการที่จะทำตัวคลิกแต่ละรายการสินค้าแล้วนะครับ เพื่อให้เกิดตะกร้าสินค้าขึ้นมานะครับ แทนที่จะเข้ามาดูรายละเอียดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไปเจอกันตอนที่ 2 ครับ